สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ ของรัชกาลที่ 10 ชนิด 1 บาท ที่จะมาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับ นักสะสมคนรุ่นใหม่นะครับ เหมาะยังไงแบบไหนยังไงนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญ ของรัชกาลที่ 10 ชนิด 1 บาทเหรียญนี้ ปีพ.ศ. 2562 ที่ เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยพบเจอ นะครับ พบเจอทั่วไปก็ ปกติ แต่เหรียญนี้ไม่ปกติ เกิดขึ้นกับปีพ.ศ. 2562 มีราคาซื้อขายด้วยมีช่องหนึ่งประกาศรับซื้อ เหรียญละ 100 บาท นะครับ ก่อนที่จะไปชมข้อมูลนะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนชอบเหรียญ หรือคนเป็นกลุ่มนักสะสมคนรุ่นใหม่ FC ของช่องสมาคม ชาแนล หรือช่องอื่นๆ ที่ติดตาม FC ช่องอื่นๆที่ติดตามช่องสมาคม ชาแนล ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา จะไม่ลืมจะทำคลิป เหรียญ ที่เพื่อนๆ อาจจะไม่ได้พบเจอในช่องไหนมาก่อน ช่องสมาคม ชาแนล มีให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม นะครับ ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญ นะครับ เหรียญนี้ นะครับเป็นปีพ.ศ. 2562 ไม่ใช่พระเศียรตรง นะครับ ไม่ใช่พระเศียรตรง แต่ เป็นเหรียญ ที่มีความผิดปกติ นะครับ หนากว่า เหรียญปกติ แล้วก็หนักกว่าเหรียญปกติ นะครับ นี่คือจุดที่มีราคามีช่องประกาศรับซื้อนั่นแหละ แต่ช่องของเราไม่ได้รับซื้อนะครับ เพราะว่าเราไม่มีออเดอร์ นะครับ เมื่อก่อนเราทำคลิปซื้อมาขายไป นะครับ เราก็ มีออเดอร์ บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ปัจจุบันนี้เราไม่มีออเดอร์ไม่มีลูกค้าที่จะส่ง เราก็เลยปิดการประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญนี้นะครับก็มีช่องหนึ่งประกาศรับซื้อ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ เข้าไปดูใน YouTube แล้วก็ ส่งไปประเมินราคา ช่องที่ประกาศรับซื้อเหรียญนี้ ประกาศรับซื้อเหรียญละ100 บาท ช่องสมาคม ชาแนล การันตีได้เลย ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญนี้แบบนี้ ส่งไปขาย เขาซื้อแน่นอน แต่ท่านจะขายหรือไม่ขายอีกเรื่องหนึ่งของท่าน นะครับ ราคาซื้อขายมันจะถูกหรือแพงก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนตกลงกัน นะครับ มาชมข้อมูลเหรียญนี้นะครับ ความหนาผิดปกติ นะครับ ก็ไม่มี เหรียญตัวอย่างที่จะมา ก็ฟังคำพูดคำว่าหนา แล้วก็ไปดู น้ำหนัก ประกอบก็ได้นะครับ ถ้าเหรียญหนาน้ำหนักก็ย่อม เกิน กว่าเหรียญปกติอยู่แล้วล่ะนะครับ เหรียญปกติ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 3.00 นะครับ เหรียญปกติจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 3.00 นะครับ แต่ <coughs> ถ้าเหรียญผิดปกติ ที่หนาเกิน แล้วก็ จะหนักเกินอยู่ที่ประมาณ ถ้าเหรียญปกติ หนักอยู่ที่ 3.00 เหรียญนี้ก็จะหนักอยู่ที่ 3.63 หรือ 62 ประมาณนี้นะครับ ก็ไปชมกัน นะครับ 3.663 นะครับ 3.63 นะครับ ก็ผิดปกติ นะครับ ผิดปกติในขณะที่เหรียญธรรมดา 3.00 อันนี้ 3.63 ครับก็เป็นความรู้ เล็กๆน้อยๆ ที่ช่องสมาคมชาแนลมีนำมาให้ได้ติดตามรับชม นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ